มาฮอดทางบ้านเฮา หัวแกงหัวกล้วยพี่น้องเอ้ยเนาะ เค้กหลานก็เป็นรูปบ่เป็นรูปเป็นร่างแล้ว <laughs> เละไปเลย
เอ้ย
เค้กน้องวินเละไปเลยเฮ้ยวินก้าวได้ดิเนี่ย ก้าวได้ข้างหน้า เฮ้ยก้าวอยู่ข้างหน้า ก้าวเด้อ เพิ่นก็พ่อพัน พ่อกันเลย เห็นไหม หัวเขาคอกบ่ได้บ่อันนี้ผู้ อันนี้ก็เปิดไว้อ๋อ ตะ เปิดหัวไว้แล้วนี่ป้าลุงเอ้ยมันเกิดลูกเพิ่น ให้งัวกินบุฟเฟ่ของเขาลุงเลย ตัดหญ้าบ่ ไปเพิ่นไปตัดหญ้าบ่าวนี่เพิ่น ทางแมงเซอร์พุ่นแหละสิขึ้นไป วิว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  หมอไปสั่งเด้อนะพี่น้องเอ้ยเนาะ หมอบักใหญ่นึง แค่ผู้นางบ่อยู่สงสัยสบาย โอเคลากกระซองมึงอยู่ เฮากระซองมึง
ตัวมาก่อนกำหนดวะ มาไวโพด
เอาไว้ได้ไหนสามโมงอ่ะญาติฝนตกมานี่ก็ตากฝนสองมื้อเลย ไปกันแล้ว
เด้หมู่ก็ลังมาแล้วพี่น้องเอ้ย นักเรียนเพิ่นแบบจัก เพิ่นพาอยู่โซนในเนาะมันก็เลยเงียบ แบบว่าทรงสิ อยู่ในห้องตำเบิง สมอยสมีอยู่ เออ ได้เวลามารับลูกสาวแล้ว สามโมงกว่า ตอนมานี่สวยๆตอนว่าตอนเลิกนี่มาไวๆพี่น้องเอ้ย
สบายดีพ่อจันคนรอสบายดีป้าลุง พากันโอ้คืองามแท้บัดนี้ เป็นเขาเลย ใส่หมวกก็ได้
สบายดี
อ่าดีใจเลยพอมารับละ มื่อนี้กินลุยขี่ตมงงมาให้น่ะ คือว่าถอดแมส พ่อคุณนางเพิ่นจะบ่ให้ออกกันแล้วพ่อจันใส่แมสเพิ่นบ่จักเลยดิน เออไผมืดๆดำๆแหล่ๆนี่เพิ่นว่าโจรบ่จักว่ะ
สบายดี ป่าลู
มีกวดบ่มื้อนี้น่ะ
เอาอ้ายว่าสิอ้างหรือแม่นบ่มี
เออ
ก็ได้พก
ได้ห้าก็ได้คกโอ้จักแล้วบัดนี้บ่ได้กวด
ไม่ได้กวด
ตายตายให้ไงกวดอยู่
จะเฮ็ดเป็นอยู่บ่ได้
เขียนน่ารักแท้
เป็นอยู่
เป็นอยู่
ไปกันเลยอ่ะให้พ่อจัน ใส่ได้บ่พ่อ
ไปเบิ่งเพื่อน
ว้าว
เต็ม
เขาให้
เอาหมวกก็ใส่บ่ได้เลยหมวก
อย่าละ
เอาเสื้อกันยาว เสื้อกันยาวใส่ อ้าวเอาใบนั้นมันนั่นเลยพ่อ
ไม่ได้แล้ว เต็มแล้ว
ได้อยู่ดอกอ่ะเฮ้ยมือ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  ตา ไปใส่ฮะ ตลาดแรงว่า
ไปแล้วมาตักที่ขนม
เอาซื้อขนมอยู่ไส เอาพ่อใส่กลับร้านให้นะ ขนมอยู่เฮือนเฮาก็มีดอก
เดี๋ยวไปซื้อเค้กให้น้องวินเนอร์
ห่านต้องซื้อเค้กให้วินอีกตาเอ้ย
เกิดเล่นบ่
มันเกิดวินบอกเนี่ย
มันเกิดวินนี่ลูก
มันเกิดวินแวะไปร้านเค้กกันด้วยสตาร์เด้อพ่อกันที่หมาเนาะ
กินหน่อย
มันเกิดวินหน่อย วันนี้น้อยได้สองปีเลย
เห็นบ่
อยากกินเค้ก
เออไปไป
เป่าด้วย
ไปเป่าเค้กให้น้องวินฉันปลาลุงเอ๋ยเนาะมารับเอื้อยเชอแล้วก็เดี๋ยวไปแวะร้านเค้กให้วินเนอร์ก่อน
เอ่อไปเนื้อ
พอไปเดิน
ฮะ
ไปเล่นมาเกิดเจ้าเลยอะพ่อ
เห็นบ่
เออมาเกิดเจ้าเลย
มันเกิดเก้าสิดีป่ะนี่ ตะกี้ผู้ปีที่แล้วผู้ มันเกิดผู้บ่าวเพิ่นน่ะ ตาเอ้ย ไปพุ่นเด้อ
ตอนตอนตอนเปิดเทียนบัด ก้าวกระเป๋าเทียนอะไรแต่ที่เป่า
เกิดว่าเป็น
เป่าเทียนเลย
ไปปลาดุงเอ๋ยเนาะมื้อนี้พ่อเพิ่นมารับ ไปฮามไปซื้อเค้กกันเด้อ เค้กให้น้องวินก่อน มาก่อนฝนมื้อนี้พี่น้องเอ้ยแต่ก็เอาเฮามาพร้อมกันกับฝน ตากฝนเมื่อสองมื้อสามมื้อแหละตั้งแต่ตากตั้งแต่มื้อวันจันทร์ จนฮอดมื้อวันพฤหัส วันนี้ก็เลยมาก่อนฝนแน่จังน้อย อ่ะไปเบิ่งร้านเค้กคุณเนี่ย ร้านเค้กแล้ว ปึ๊บ อ่าเค้กน้อยๆนะพอดีเด้อน้องวินน่ะดิเด้อ ลงมาลงมา อ่ะ ให้ประจันจับขาก็ได้ นั่งอยู่หันแล้ว อันไหน ได้ได้ให้น้อง เอาแบบได้พอ โอ้ยช่างนี่ขับยากไม่ได้ยากมันปุก เอานี่บอกเอาเราไปขายเค้กก่อนไหมช็อกโกแลตบอก มันใหญ่กว่านั่นน่ะ โอ้ยน้อยๆแค่ นี่แต่อันน้อยๆเพิ่นเลือกให้น้องเพิ่นนะ
อืม
คือว่านี่ลูกเอานี่นี่ ช็อกโกแลตนี่น้อง ช็อกโกแลตก็ได้บ่ นี่นะ ช็อกโกแลตนี่แล้วเนี่ย โดย
เอาตัวนี้บ่
โดย น่ารักเนี่ยเพิ่นอยากได้นะเอามาฝากน้องวินเนอร์
วินเนอร์
ฮะ ชื่อเทียนบ่เทียนเพิ่นเอาให้ได้ดอกไปเชื่อน เนี่ย ได้บ่ เจ็บท้อง
ฮะ
ใส่ถุงมือข้างเดียว เจ๊บ่มาแล้วลูก
ยังอะ เฮ้ยยัง โอ้
ถอด ที่อะไรนะ ไปใกล้นะ โอ้ มันว่าใกล้นะบ่ได้ดิ ถอดถอดก้อนแล้วอ่ะ เอาแบบได้ให้นะเฮ็ดให้เบิ่งแม่จักก็เฮ็ด แม่ก็บ่จักก็เฮ็ด
ไฟ
มา
เออเจ้าหนังหลังเด้อบัดนี้เด้อ เพราะว่าทางทางหน้ามันควัน
ว่าอยู่จ้ะ ไปกันเลยได้แล้
ไม่ใช่แบบนี้ได้ไม่ได้
ว แน่มันเฮียอะไรเนี่ยไปเฮ เอาไหมเอาไหม
เก็บเอาลูก
เอาไหมเอาไหม
เก็บเอานะ
เอาก้อนเอาก้อนเอาเก็บมาไหม เอารู้ดิแบบว่าน่ะ เก็บมาไหม ลูกอีนายนี่นะ อ้าวใส่ไปมันดินนะได้ดินสั้นแล้วมันบ่เป็นอย่างหรอกไปไปไป
ไป
ไปเมื่อบ่
ตั้งแล้ว
คือด้านหลังบ่ มาหอดทางบ้านเฮา หัวแกงหัวกล้วยพี่น้องเอ้ยเนาะ เค้กหลานก็เป็นรูปบ่เป็นรูปเป็นร่างแล้ว <laughs> เละไปเลย
เอ๊ะ
เค้กน้องวินเละไปเลยเฮ้ยวินก้าวได้ดิเนี่ย ก้าวได้ข้างหน้า เฮ้ยก้าวอยู่ข้างหน้า ก้าวเด้ เพิ่นก็พ่อพัน พ่อกันเลย เห็นไหม
นั่งเลย
ไอ้เห็นนี่สิเสดินว่า
นั่ง
ในไอ้ดับยูเสดินเลยนะเห็นบ่ ส่งมินิฮาร์ทกันบ่ พอตู้กันไม่ตู้แล้วไปรับไอ้เก่ากะ ทางไป อับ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 รุ่นรุ่นรุ่น
เอ้ยเอ้ย
โอ้ยน้องเอ้ย เจ็บหลังเจ็บแอวก็ได้นี่
ลึกนี้ได้ที่บ้านเขา
ฮึบ ไอ้ตาไปก่อนแล้วไอ้ตา ทำแล้ว ฮึบฮึบ
ผมเคยมานี่ คิดว่าบ่เป็นทางเข้าบ้านเด้
เห็นแล้ว
ว่าทางไปให้ไปหน้า
ทางไปให้ไปหน้าก็ยากยากแต่แล้วนี่ ฮึบ เฮ้ยเนาะเอ๊บเอ๊บ อาจารย์สิพาตกคลองเลยดินี่ อ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะ ภาพสั่นหมดเลยพี่น้องเนาะ ไป เบิ่งค่ะมาเปลี่ยนชุดอ๋อสบายดีไหมอยู่ค่ะ ป้าบังหาหน้ามาดูหามาหน้ามาดูป้าป้าลุงเอ้ย มาเปลี่ยนชุดอันอยากไปวันเกิดน้องเพิ่น
อืมเป็นหน้าเด็บแดงได้นี่
คนนายเด็ดแดง ต่อไปดีนึง งาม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 
ไม่หว
ไปขึ้นเลยทางหน้าบ่
มึงว่าฮะ
ทางหน้าบ่ไปอืมเพราะว่าไม่ได้นั่งยันตก ไปป้าลุงเอ้ยพอจันสิลงไปตัดหญ้า อยู่ริมสวนริมสระ เกิดน้องเชอสิไปงานมันเกิดน้องวิน ไอ้เพิ่นเฮ็ดหยังกินและมาแต่โรงหาโรงเรียนแล้วก็ลงไปเบิ่งไป เพิ่นมีหยังเฮ็ดเนาะ เฮ้ย ถ่ายคอเลยพอจันเยอะ งัวกินข้าวอีกไปจักดินเบิ่งดู ฮึบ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  เอ้ย เฮ้ยเบิ่งดูงัวน่ะ ป้าดินอันเดียวไปในเฮือนน้องวินน่ะดินหมักปุ้งเสะเดออยู่ดิน ว้าเพิ่นเปิด งัวไว้กินข้าวเฮาได้นี่
อืม
เพิ่นเปิดประตูไว้เบิ่งนี่ เฮ็ดแล้วดินไปใหม่แล้วดินอาบุญน่ะดิน ไปได้บ่พ่อจันเดี๋ยวคอยลงกัน ไป
หาลงลูก
ไปให้ลงรถพอพอไปแล้วแล้ว
อ่าแม่นะ ไปยังก่อน
ดิน ไปลูก จัดคนงามไปได้ป่ะลูกมาทางนี้มาทางนี้
ร่มได้เปลี่ยนได้
ค่อยๆค่อยๆยังไว้ยังไว้ พระจันทร์สิมาเหยียบพน้องเอ้ยเจ้เห็นบ่ อาดลินไปแม่ไปให้อาบุญนะ เปิดประตูหัวไว้ยังอันนี้ มันคำเดียว คิดว่าบ่มีงัวสิบ่ โอ้ เรียนตามหลังพ่อเพิ่น เพิ่นไปเห็นหมักปุ้งเพิ่นน้องเพิ่นตื่นเต้นเลยป้าดุงเลยเนาะ อืม ดีท่อเป็นมือบ่ได้เฮ็ดเวียกพี่น้องเลยเนาะ คันมือได้เฮ็ดเวียกนี่โอ้ยบ่มีหอนแฮงสิมาร่วมงานมันเกิดวิน โอ้เค้กเพิ่นกะ เละไปเลย พากันซ่อนสามมากับพ่อกับแม่กับลูกเพิ่น เค้กเละเบิด หัวเขาคอกบ่ได้บ่นี่ผู้ อันนี้ก็เปิดไว้อ๋อ ตะ เปิดหัวไว้แล้วนี่ป้าลุงเอ้ยมันเกิดลูกเพิ่น ให้งัวกินบุฟเฟ่ของเขาลุงเลย อ้าตะ บ่าววินเนอร์เพิ่น ป้าลุงเอ้ยหมกปุ่งปิวเพลิงเพลิงอยู่ โอ้ยางมาอย่าเจ็บท้องแมงเซอร์ไม่ได้กินข้าวตอนเที่ยง เจ็บท้องกระเพาะเลย ตัดหญ้าบ่ ไปเพิ่นไปตัดหญ้าบ่าวนี่เพิ่น ทางแมงเซอร์พุ่นแหละสิขึ้นไป วิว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  หมอไปสั่งเด้อนะพี่น้องเอ้ยเนาะ หมอบักใหญ่หนึง เจอเข้าไปลูกเข้าไปอ้ามันในแข่งเอ้ยเชอมีแต่กี่ตมลูก แข่งจ้ามีแต่กี่ตมเสร็จก่อน ลงมาล่างก่อนบ่คือเสร็จบ่ ลงมาพี่มาไม่ล่างเห็นไหม ลงมาพี่กันล่างกันไหม เฮ้ย ลงมา วิว มาไปได้วิว
ว่ามาแต่ว่านนี่
เออ ตัวขึ้นแล้วนะเอ้าขึ้นมาเธอเกิบอีกละเธอเกิบกัน
ไปลูกไป
ไปไป นั่งตีนโอ้เอ้าใช่เลย ให้อ่างอาบุญนะไปใช่เลย บ่แล้วทางน้ำได้อยู่หันไปใช่เลย เพิ่นสิล่างแข้ง มาพี่ดู อืมไปรถใหม่เพิ่นได้แมงเชื่อหากะนะ หกหกเจ็ดเจ็ด ไปปุ่นไปล่างไปเปิดไปไปเปิดเอาไป ไปเปิดเอา เพิ่นมีแม่ครัวเฮ็ดพี่น้อยเนาะเฮ็ดหยังกินเด้เสียแซวอยู่เอ้าค่อยๆเปิดบมานั่งลงไปนั่นเปิดมันสิชัดโคกใส่ เอ้ยดินเด้ ไปดินมาดุยขี้ตมมาแท้นี่ฮะ เอ้า ไปแข่งเอาแข่งมาแข่งมา เออเอาเอาแข่งมา โอ้ยลุยขี้ตมมาหน้าน้องวินเพื่อสิฮอด ตมเต็มแข้งเลย ข้างนั้น แข้งเจ้าเป็นยังอีด่านี่เก่ามันคือนี่บ่ โอเคดู อ่าไป โอเคไปลุงเลยเนาะมาฮอด อันเฮือนน้องวินเลย เดี๋ยวไปเฮ็ดอันช่วยเพิ่นกัน ไปเฮ็ดหยังกินไป วินเอ้ยตัวปล่อยงัวเขากินอันเขาว่วิน โอ้ยลิ้นตกอ่ะลิ้นไป เอานี่กับ เพิ่นสิไปตัดหญ้าไปไปซะ ตัดหญ้าให้มันแล้วเด้อขั้นนองมันแปลนเด้อ ไปดินน้ำเอ้ยพี่นะดูน้องวีน้องวิวนะดู ดิน มาพี่พี่ ไปลาไปลุงก่อนจ้ะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่นก่อนเนาะไว้พบกันพ่อกันคลิปหน้าเด้อปะลุงเด้อไป สบายดีไป